ยิ้มนะยิ้มให้กันแต่ข้างในคิดดูเป็นมิตรไมตรีแต่ไม่จริงใจมองดูตัวเราเองเรายังสำนึก ว่าลึกๆไม่อยากได้น้อยหน้าใคร คนแข่งขันยังชิง
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพบกับช่อง TakumiOP ครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับประเทศหนึ่งเก้าศูนย์เหมือนเดิมครับวันนี้ ก็วันนี้ก็กระดกก็คนก็เต็ม
ลังเลนมันเนี่ย
แบบคนเยอะจัดนะวันเนี้ย
สองหนึ่งยังไม่ไหวเลย เอ้าอะไรเนี่ยแรงมหาศาลว่ะ
ไอ้ลิงไอ้ลิงนรก
พี่พี่ผมขอตังค์ผมขอตังค์
เอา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 
ไอ้ลิงมึงอยู่ไหมเนี่ย
สามหนึ่งไปสามหนึ่งไป
ขอตังค์ดีๆเฮ้ยอย่าอย่า
พี่
กระดกเยอะจัดว่ะวันเนี้ย
พี่ผมเรียกปุ๊บมาเลยอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้คนที่มันอยู่บัวไอ้คนที่มันอยู่บัว
ไอ้ลิง
ไอ้หัวเขียวเลยอ่ะ
ไอ้หัวเขียวแทงแม่งดิ
แทงแม่งเลยพี่แทงแม่งเลยแทงแม่งเลยแทงแม่งเลย
เอาไว้เลย
แทงแม่งเลยเอาแม่งเลย
มันไม่ได้ใส่ชอบมันไม่ได้ใส่ชอบ
โบทโบทเองดูลิง
มันไม่ได้ใส่ชอบมันไม่ได้ใส่ชอบ
ไอ้ลิงไปไหนวะลิงมันเหม่อ
เออมันเหม่อพี่ไปเข้าห้องน้ำว่า ไม่ได้
นี่เขาจะไปตีกับอะไร
ไปเอาคืนชื่นเปล่า
ต้องเอาคืนดิ นี่มามาเพราะไอ้เหี้ยชื่นถ่ายรูปลงไว้เนี่ย
ไปเยอะไหม
ทำใครทำได้แต่ห้ามทำสถาบัน
ไปไปพร้อมพร้อม อะไรก็ได้อะไรก็ได้เพื่อนอ่ะอย่าตีหัวกู
ฆ่าได้ฆ่าได้แต่เสียไม่ได้เว้ยพวกเรา
อ้าว
ก็ใช่แหละอะไรก็ได้เพื่อนอย่าตีหัวกู
กูนึกว่าฆ่าได้ฝังให้ด้วย
ไอ้สัส ไอ้มุกก็มา
เอาเดี๋ยวรออะไรขึ้นรถเลยครับ
โดนเพื่อนตีหัวตลอดเลย
ไอ้โบ๊ทโบ๊ท
ไม่พี่
น้องรักพร้อมยัง
ผมผมเรียกรวมอยู่ไปแป๊บแป๊บแป๊บ
รวมว่ะรวมว่ะวันนี้กระโดดต้องแบบโน้นหน่อยเว้ย
ผมเรียกปุ๊บมากันเต็มอ่ะพี่
เมื่อกี้มันวิ่งมาบอก
ระดับคนดังยูทูบเบอร์แล้ว
จริงๆมันมีเด็กอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เด็กแม่งวิ่งมาบอก
เฮ้ยกูใส่ช็อปแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
มันว่าชื่อนนหนึ่งนะไอ้หนูมันบอก
ดูดิกระหนกรวมโรงเรียนกว่าจะขึ้นโคตรนาน
สวัสดีครับสุดสวย
ตอนแรกผมยังไม่เล่นเลยพี่ผมไปยืนหน้า
สวัสดีครับสุดสวย
เฮ้ยสวยอะไรเขามีแต่สุดหล่อ
สุดสวยชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ผู้ชายเหรอไปแล้วกู
เออกูผู้ชายเนี่ย
เฮีย
จำไว้จำไว้
ไอ้เหี้ยไอ้กูกลัวกลัวระแวงตูดที่ผ่านกูได้แต่ผู้ชายอ่ะ
ดูดู
ครับสุดหล่อเสริมร้านไหนวะ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ยกูใส่ช็อปยังไม่ขึ้นแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
สวัสดีครับสุดหล่อ
ใส่ไม่ขึ้นสักทีเลยเนี่ย
ถอดถอดเสื้อใหม่ถอดถอดถอดเสื้อแล้วใส่ใหม่ถอดถอดเสื้อเออแล้วก็ใส่ช็อป
จริงป่ะโบสใส่ใส่เสื้อไม่ได้จริงป่ะโบส
ไอ้สกายอยู่ไหนวะ
หน่วงไหมพี่ว่าหน่วงอะ
นวงนวงพี่นวงจัดเลย
เออหน่วงจัดเลย
เฮ้ยเขาถามรีเปล่า
ทีหลังไม่ต้อง
เขาถามรีเปล่า
เอ้ยรีเปล่าพวกเราอะรีเปล่าหรือว่าพวกเราจะ
เวลาโคตรหน่วงเลยอะ
รีรีรีมันหน่วงเกิน รีก่อนสักรอบไหมแล้วเข้ามาเล่น
เอ้ยเขาบอกรีอ่ะเขาบอกรี
รีก็รีก็ออกแค่นั้นเอง
ต่อให้รีไม่รีแม่งก็หน่วงเหมือนเดิม คนมันเยอะ
เฮ้ย เอ้ยโบทโบทโบทไอ้ไปดูหน้านี่เด็กเหมือนฮิตเลอร์เลยสัตว์ดูดิหน้าเหมือนฮิตเลอร์เลยนะได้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 ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์เนี่ย ดูดิหน้าเหมือนฮิตเลอร์เลยอ่ะ
เออเหมือนพี่เหมือน
เอ้ยมึงผลิตการเปล่าวะ
อะไรครับ
อ่าพ่อหนุ่ม
รับสุดหล่อ
ฮิตเลอร์วะ
ไอ้พ่อหนุ่มผลิตการเนี่ยฮิตเลอร์เนี่ย นาซี ฮิตเลอร์นาซีนี่หว่าเนี่ย
จะฮิตเอ้ย
เฮ้ยมึงจะต่อยทำไมมึงจะต่อยพวกตัวเองทำไม เอาว่ะเอาว่ะมึงใจเย็นๆใจเย็น
เคกหัวแม่งเลย
ไอ้พวกระงับเหตุดิ ระงับเหตุดิ
เฮ้ยอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆครับ เออ
เฮ้ยเฮ้ยขี้พวกตัวเองไอ้นี่อะไรเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เกินไปเกินไป
กูว่าแล้วเสียงใสๆแบบนี้แม่งออกต่
ต่ำเลยเนี่ยนอนต่ำอยู่เนี่ย
ก็นอนอยู่มันต่ำ
ต่ำเลย
เขาจะรีปะวะเนี่ยรอ
ไม่รู้อ่ะได้รีเรา
ไม่ต้อง
ได้ออก
ประกาศอ่ะถ้ารีเดี๋ยวมันจะขึ้นเวลานะ
ใช่
เอาว่ะไอ้ไอ้ลิงนรกมาแล้วว่ะไอ้ลิงนรก
สักแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยรอเพื่อน
ไอ้ลิงนรก
เสร็จอ่ะรอเพื่อนฟื้นรีเลือดเสร็จอ่ะถ้า
ไม่ใส่หน้าลิงวะ
ก็เดี๋ยวไปเลย
ไม่ต้องใส่หน้าลิงเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ตามมึงเว้ยกูอยากหน้าลิงอ่ะ
เฮ้ย
เสียได้ที่ไหน
เดี๋ยวกูมานะกูขอไปใส่ช็อปก่อนแม่งหน่วงจัดเลย
เออเออ
ซ้อมต่อยเพิ่งกลับมาเนี่ยโห
โอ้ ไปดิ
ชื่นหรอชื่นหรอได้ชื่นหมัดได้ชื่นหมัดแน่
เต็มป้ายหน้าชื่น
เต็มป้ายครับเต็มป้ายชิดในครับ
เฮ้ยลิงลิงนำทัพว่ะลิง
แยก
เฮ้ยไปเลยอ่ะลิง
แยกกันขึ้นก่อนดิแยกกัน
ไปเลยเหรอ หรือว่าไง
กระจายกระจายกันขึ้นก่อนดิ
ไอ้โบ๊ทไปไหนวะ ไอ้โบ๊ทเข้าไปอีกคันหนึ่งอ่ะ
ขึ้นได้
เอาจะเหยียบกูทำไมเนี่ยโบ๊ท
โอ้ไม่เห็นพี่ผมคิดว่าพี่ขึ้นแล้ว
โอ้ย โอ้มึงอย่าชนลิงนะมึงอย่าชนลิงนะลิงขึ้นมาลิง
เรือคันไม่ถูกไอ้ดีไอ้เหี้ย หลุดไปคันไหนเนี่ยคันนู้นเลยคันนู้นเลยคันนู้นดีกว่าพี่
โอเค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 
เอาเฮ้ยไม่ได้
โอ้ยใครเสียง
มันหน่วงมันหน่วง
เอาแป๊บนึงกดขึ้นแล้วรอแป๊บนึง
ไปนายชื่น
ต้องมีสองคันอ่ะ
สองคันไง
รถไม่จุเหรอรถไม่จุเหรอ
ยังนั่งกันไม่เต็มรถเลย
เขาเรียกว่าเอารถไปขู่เอารถไปขู่
มันมันมีนี่ไหมวะ บัสพ่วงข้าง
มันจะมีเหรอ
รอรอก่อนรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
อยากกินหมูกระทะ
ไปไหนนี่ไปไหนจะได้เรียกให้เขาไป
ไปชื่น
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนนี้ไปกดฮิวแล้วอุ้มมันคนหนึ่งนะมันจะได้ไม่ดึงกลับเตียง
ไปนะชื่น
เออเดี๋ยวรอรอกันรอกันดิ เฮ้ยไม่รอตัวเปิดได้ไงเฮ้ย
เฮ้ยไม่ฟักอาวุธกันยังเนี่ย
ไปอีกคันแล้วกัน
มีขาดมือมีดพับไปเลยนั่นน่ะรอรอรอ
ไปไปไปพร้อมยัง
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอตัวเปิดก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถ เร็ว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  เร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถโยโย่
ไอ้ไม้วัดไอ้สัตว์
ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูรอคนที่ค้างอยู่
กับข้าวข้าวกับข้าว
เฮ้ยไปไหนวะไปไหน
ไปชื่นดิ
ไปเด้อหนูหนูตามมา
เฮ้ย ไปรุ่นขึ้นมาไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่นขึ้นมา
เร็ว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 ไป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 ตรงและตรงนู้นมีแก๊งตรงนู้นมีแก๊งรถอ่ะ
หน่วงฮะใจเย็นกลางใคร
เดี๋ยวป่ะเดี๋ยวมาข้างหน้าซ้ายมืออ่ะ
เอ้ย ขึ้นได้ไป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 
ขนาดแก๊งขนาดแก๊งขนาดไปเปล่า
เอาดิ
จ้าพ่อมึงสิ
ข้างล่างข้างล่างไปเปล่า
ไอ้วัดชิบหายเลย
เอ้ย เอาว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าชนตูดรถเมล์เลย
เพิ่มความเร็ว
จะตายหมู่
มันเพิ่มความเร็วเว้ยเพื่อน
จะตายหมู่เฮีย
เนี่ยอยากเขาดูแล้วรถวิ่งสองร้อยเคยเห็นไหมอ่ะรถบัสวิ่งสองร้อยอ่ะ
เดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวด้วยฮะไม่งั้นไอ้นี่นะฮะ
ดู
เฮ้ยรัดเข็มขัดด้วยนะครับทุกคน หวังดีจากไอ้ลิงนรก
เฮียอะไรนี่รถเฮียสตีน
ไอ้มึงใส่หน้าลิงดิวิน
เงา ไม่ไม่ตึง ถ้ารีเซิร์ฟพวกมึงช่วยเข้ามาเล่นเลยนะไม่ใช่รีเซิร์ฟแล้วก็เข้าไปนอนเลยนะ
เฮ้ยกูไม่นอน
พอรีเซิร์ฟปุ๊บคนมันหายเลย
ไม่เอาปั๊มนะวัยรุ่น
ไม่นอน
ไม่เอาปั๊มนะไม่เอาปั๊มนะวัยรุ่น ไม่เอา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  เฮ้ยขับรถดีๆหน่อยวัยรุ่น
คือไม่มีคนเว้ยไปอิน
ไม่มีคนเหรอ
ไปอินเว้ย
ไม่มีคนก็ไปอินดิ ไปนายอิน
แมปโหลดไหมครับ
โหลดครับโหลดครับ ต้องไปปรับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ปรับปรับแล้วมันแหลกหรือเปล่า
แบบแบบไม่โหลดอะครับ
มาเลย
ไปรุ่นพร้อมไหมไปรุ่น
มีแต่หมัด
ไม่เป็นไรหมัดก็เปิดได้ มาถึงก็หมัดอินเลยนะ ทุกคน
เฮ้ยอย่าชนเขาดิ
เอาแม่งไหมเอาแม่งไหม
เอาแม่งเลย
เอาแม่งอะ
รอก่อนถามถามเขาหน่อยดิว่าเขาเล่นกันอยู่เปล่า
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริง
เล่นอยู่เปล่าครับวัยรุ่น
เล่นข้างล่างกันไหม
ได้ครับได้ครับ
ลงจอดรถอ่ะเดี๋ยว
ไปนี้ครับไปนี้
เล่นกับกระหนกลงลงจอดรถก็ได้
โอเคครับอยู่คนละฝั่งเลยครับวัยรุ่น
ขอร้องว่าอย่าขึ้นมาตรงเนินแค่นั้นแหละ
อย่าเล่นเลยนะ
และแมปกูไม่โหลดเอ้ยไม่ใช่แมปตัว จอด
อ่ารถกระโดดอีกคันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
ได้ได้
มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนนี่ชื่นปะ
ชื่นดี
ชื่นก็ไปลงฝั่งชื่นกันดิ
ไปฝั่งชื่นดีครับ
เดี๋ยวแล้วก็มาแทงสกอร์
เล่นเล่นเลยเหรอ เล่นเลยก็ลงดิจอด
เล่นเลยก็ลง
มึงลงมาดิเว้ย
เพื่อไอ้ที่นั่นมันแล้วมันเสียเปรียบเขาโอ้
มาดิมาดิมาดิ
ตลกตลกผมเนี่ย
กูเล่นเนินอ่ะกูเล่นเนินอ่ะกูมีไม้อ่ะกูเล่นเนิน
ใจมันร้อนเออโอ้ย
กูเล่นเนินไอ้สัตว์กูเล่นเนินโอ้ย
เนินอ่ะมึงเออโอ้
ขึ้นมาขึ้นมาไปรุ่น
โอ้ภาษาไทยไม่มาว่าโรยปรโดโตเรส
โอ้ยดวง
เล่นมันเล่นมัน
เฮ้ย สองหนึ่งถือว่าไม่ลุมนะ
มีใครมัน มันบวกหนึ่งดิมีดเอ้ยแทงผมมีดโอ้มีด
โอ้สองดิโว้ย
มีดไม่เล่นไม่รู้จะฝากเลยว่ะ
กระหนก comeback กระหนก comeback ทุกคนกระหนก comeback เอาต่อยกูทำไมเนี่ย ไอ้ไม่ต้องแย่งกันเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเลยเล่นคนเดียวเลยถ้าเหลือหนึ่งเล่นคนเดียวเลย
ฮัลโหลโหลโหล
อ๋อโทษ
โทษที
โทษทีเพื่อน
เฮ้ยพี่สาวพี่สาว
ไม่นะเพื่อนไอลิง มีเหรอมีเหรอ มีเหรอไปเล่น ฮัลโหลสุดสวย
ทำไมผมเห็นตัวเขาอ่ะ
ได้เปล่า แทงกูเหรอ แทงกูเหรอฮะให้กูตีนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอฮะ
เลือดใครไม่พอถอดช็อปรีเลือดก่อนนะ
เลือดตรงไหนพี่ชาย
กลับไปเรียนโรงเรียนกลับไปเรียนไปเรียนโรงเรียน
โอเค